สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะผมกับผมปอคุงกับเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ วันนี้มาในเทศกาลปีใหม่อีกแล้ว แต่ไม่ได้มากับน้องแคลวันนี้มากับน้องโคโคโร
マブダチだな。マブダチ。
ขอบคุณติดตามใหม่จากคุณณัฐนีด้วยนะครับผมทางทวิตขอบคุณมากครับ
マブダチマブダチ、
สะดุ้งเลย
みんな俺たちはマブダチ。
ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตู้น้องคกปีใหม่กัน หลายคนน่าจะเปิดกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆตู้มันเข้าตั้งแต่ประมาณวันพุธ แต่ผมมาเพิ่งจะมา stream วันศุกร์ ตารางมันไม่ตรงกัน <laughs> ก็เลยต้องมาเปิดที่หลังหน่อยนะครับผม หลายคนก็เลยน่าตัดหน้าเปิดกันไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงบ้างโดนกันไปกี่โรนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ตอนนี้ทาง YouTube มีผมมีเปิดโหวตไว้ว่าทุกคนเปิดตู้นี้กันแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โลเปิดฟรีได้หรือว่าไม่เกินสิบโลออกอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้มีคนมาโหวตคนหนึ่งการันตีไปแล้วหนึ่งคน ยังไงก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ด้วยนะครับผม Where is the gameplay? Here we are. Today we are going to open the gacha of Kokkoro New Year. ตอนนี้มีเพชรอยู่ทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เพชรนะครับผมเป็นเลขที่เรียกได้ว่าน่าจะค่อนข้างจำกัด จำกัดมากเลยแหละแบบเลขน้อยมาก เพราะว่าเราเสียเสียเพชรไปกับน้องแคลปีใหม่เยอะกว่าที่คิด โดนไปน่าจะสองร้อยกว่าโลนะครับผมหายไป สามหมื่นกว่าเพชรนะ แล้วก็มีไอ้ตู้คริสติน่าก่อนหน้านั้น ที่จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้แต่เราเปิดเล่นด้วยความหัวร้อน หายไปอีก สี่หมื่นกว่าเพชรนะ ตอนนี้เลยเหลืออยู่ ห้าหมื่น เพชรแบบเจ็บๆนะ ผมโหวตไปงั้นแหละไม่ได้เล่นหรอกครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีคุณมาริโอเน็ตนะครับผม แต่การันตีนี่โดนเกมอื่น เราต้องกระจายเกลือไปในหลายๆเกมครับผม เกลือแค่ยูกิอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมาเกลือ Princess Connect ด้วย จริงๆตอนนี้ไอ้ตู้เนี้ยแอบเปิดไปแล้วประมาณ ยี่สิบ โลนะครับ ตอนแรกกะว่ามีทฤษฎีบอกตัวเองว่าถ้าเกิดสมมติ ยี่สิบ โลได้เลยก็จะไม่ไม่ได้มาเปิดใน stream แต่ถ้าเกิดเกินก็จะมาเกลือต่อในนี้ แต่ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เปิดครั้งเดียวอาจจะได้เลยก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นไลฟ์สั้นๆนะครับผม มาเปิดกาชาสนุกๆกันอะไรอย่างนี้นะ About anyway, Happy New Year to you, Thailand. Thank you very much. But actually, Thailand is not New Year right now. <laughs> But the game patch is so so slow after the Japan. So here we are, New Year in Princess Connect. <laughs> เกมนั้นครบรอบหนึ่งปีพอดีถือว่า ถือว่ารับครบรอบได้ดี เกมอะไรอ่ะ เอ้ยกดกดกดที่เผลอ ที่เผลอก็ไม่ช่วยอะไรนะ
素敵な仲間が増えますよ。
โดนมาแล้วสิบโล อุ้ยแต่ได้สี่ลุงนะ อาเคมี่สตาร์ครับ อ๋อ ไม่ได้เล่นครับ <laughs> เคยได้ยินอยู่แต่ไม่ยังไม่ได้เล่น Yeah, the game doesn't know what to do at this point. คือจะบอกว่าตอนต้นปีเทศกาลวาเลนไทน์เราดันได้กิจกรรมฮาโลวีน In the Thai server we have Halloween event at the Valentine Festival. I'm so, <laughs> I'm so confused with this game, but anyway, let's go for it. ตอนนี้เรากดไปแล้ว สามสิบ นะครับ อยากให้มันไม่เกิน หนึ่งร้อย เพราะว่าเดี๋ยวตู้ถัดไปมันจะมีถัดไปมันจะมีเปโกลิน เปโกลินมันจะมาด้วย เราก็ต้องการเปโกลินเหมือนกัน เออ ไป ไป เพชรเนี่ยแหละ ไป
素敵な仲間が増えますよ。
เกมนี้ได้ข่าวว่าหลุดกระจุยกระจายเลยครับ <laughs> มันแจกเยอะแต่ว่ามันก็เนี่ยแหละครับ เอาเพชรฟรีมาคืนเขานะครับ เออ เรียกว่าเอาเพชรมา burn ครับผม Too bad the Thai version of the game is not is a mod baby version of the game. Yeah, in Thai server is open around one and a half of the up one and a half year, almost two year now. เออของอาร์คไนท์ว่ายน้ำเดือนธันวา
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่เคยตรงสักอีเวนต์นะทุกเกมเลย <laughs> มีเกมไหนตรงบ้างไหมครับ ยากนะ เพราะว่ามันมันอยากจะเปิดมันก็มันก็เปิดเลยอะ่ะ แล้วเขาก็พยายามเร่งแพทแล้วแหละ ไปแล้วห้าสิบนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงกดต่อเลยครับ โอ้ชิ นี่เราเปิดดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
素敵な仲間が増えますよ。
อาการน่าจะหนัก ทองเดียว Let's go Come on Kokkoro New Year เฮ้ย ดาวน์โหลดมาแล้ว ไลฟ์ที่สั้นที่สุดหรือเปล่า
おめでとうございます。
The shortest stream ever <laughs> โอ้ double double สายหลุง ปีนี้ก็จะช่วยนำทางให้เหมือนเดิม โอเคสำเร็จแล้ว mission นะครับผม
素晴らしい一年を主様と共に。
เราไลฟ์มาทั้งหมด เก้า นาทีนะครับ <laughs> มาอีกแล้วว่าไลฟ์ที่สั้นที่สุดนะโอ้น้องโคโคโรมาจนได้นะครับ ใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย หกสิบมั้งนะ ไม่ถึง เจ็ดสิบ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ในที่สุดก็มาแล้ว เย่ New Year โคโคโร let's fucking go มาแล้วครับผม ดีงามมาก <laughs> น้องถือว่ารู้งานมาก มาหานายท่านแล้วนะครับผมไม่ต้องให้เรียกยากนะโหน้องแคลตือต้องนานคราวที่แล้วนะหมดไปสองร้อยกว่าเพชร ขอบคุณน้องมาก ขอให้ได้ครับ ได้แมวน้อยร้อยมีม ไม่เอาแล้ว <laughs> ได้แล้ว mission สำเร็จแล้วเอาโอเควะ ก่อนหน้านี้เราเคยมีมีอะไรว่ามีประสบการณ์แบบนี้ตอน โอ้โห double เย็ดเค double โคโคโร New Year <laughs> ไม่น่ากด skip เลยอ่ะผมขออนุญาต cap รูป cap ต้อง cap ไปขิงนะครับผมไว้วันหนึ่งรูปมันจังหวะมันไม่ได้ เออเดี๋ยว cap ไปขิงนะครับ รายงานผลงานการเปิดของรัฐบาลนะครับผม นี่ขิงใน Discord กันสักหน่อยนะ เจ็ดสิบโลมาสองตัวเลยโหประหยัดแล้วทีนี้คืนนี้นอนสบายแล้ว ได้แม่สองคน แตงใส่เกม โอ้ the best the best game studio that love player <laughs> โอเค we all love Princess Connect thanks to Cygames to make this wonderful game. Yeah, also the anime is pretty good. อืมโหประหยัดเยอะเลยเหลือ สี่หมื่น เพชรนะครับผมเอาไว้เปิดตู้หน้าได้ สบายใจแล้ว เปลี่ยนหน้าจอกันนะครับผม
せっかくだからいろいろ願い事したいわよね。
ให้น้องแคลไปไปพักก่อนนะ
あんたは何を願うの？私のこと？
ออกมาเลยครับน้องครกปีใหม่
今年の抱負でございますか？
เออ
それはもちろん、これまで通り。
แคปรูปไปหนึ่งบทเพลง
いえ、これまで以上に、主様をお導きすることでございます。
ก่อนหน้านี้เราเคยมีประสบการณ์แบบนี้กับตอนเปิด ไอ้นี่อะไรวะ เปิดเปโกลินซัมเมอร์นะครับ ตอนนั้นเปิดสิบ roll ได้เลย ไลฟ์ยังไม่ถึงห้านาทีปิด stream นอน <laughs> รอบนี้ใกล้เคียงแต่ได้ เออ ก็โอเคนะ เจ็ดสิบ roll นี่ก็ดีมากแล้ว เหมือนว่าจะต้องอัพค้างไว้ที่สามดาวนะ ที่ผมไปหาข้อมูลมานะ สำหรับน้องโคโคโรนิวเยียนะครับ สามดาว rank สิบสี่ ดูซิเราจะทำได้ไหมนะ บทโคตรแม่อะ นี่แนะนำคุณมาริโอเน็ตลองไปหาอนิเมะดูได้น้องนี่คือแบบ <laughs> ดูแลพระเอกอย่างกับเป็นแม่นะครับผม โอ้โห ได้แค่ rank เก้า โอ้เทพบอไม่มีของสะสมไว้เลย rank เก้า โอ้โน ต้องไปฟาร์มของเนี่ยฮะ เรานึกว่าเราฟาร์มมาเพียบพร้อมแล้วเนี่ย ไม่พอแฮะ ขาดหอกนะครับ เดี๋ยว กดขอไว้ก่อนเลย เดี๋ยวลืม เออ เดี๋ยวเอาให้ถึง rank สิบสี่ก่อน น่าจะได้ใช้ใน Clan Battle มั้งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า role เขาเป็นอะไรนะ แต่ว่าไม่ใช่หรือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเก่งในโหมดไหนนะครับ แต่ว่าหลักๆคือเขาจะเป็น sup tank เป็น support ที่แทงได้ คล้ายๆกับโคโคโรธรรมดานะครับผม ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มก่อน โอ้โห แต่ว่าเราได้เศษเข้ามาเยอะมากนะ แต่อย่าเผลอไปกดนะ เอาค้างไว้ที่สามดาวพอนะครับ ถ้าใครเปิดได้นะครับผม อืม เผลอไปกดนี่งานงอกเลยนะ เราจะเอาไปที่สามดาวนะครับ เมะผมดองไว้เป็นล้านนี่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมมีสองภาคนะดูฟรีทาง เอ ไอ เอส <laughs> โฆษณาไหม New Year Kia New Year Kiaru I'm pumped to get her. Yeah, I lost almost
風情のある舞台で、
two hundred <laughs> two hundred roll for
主様と二人き りで過ごせる。私にと って
Kiaru New Year.
最高のお年玉でございます。
Almost broken right now. <laughs> Thank you Kokoro New Year. อืมปลอดภัยและเพชรของเรานะครับผม โอเค stream สั้นๆครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่แวะกันมานะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเล่นยูกิเหมือนเดิม ไม่คิดว่าจะสั้นขนาดนี้ <laughs> โอ้ขอบคุณน้องโคโคโรมาก มาเร็วไปเร็วนะครับผมยังไงใครยังเปิดไม่ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมน้องคกค่อนข้างเป็นมิตรอยู่แล้วนะอาจจะมาง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ สนุกมากครับเปิดไมค์ยังเปิดจนจะไปแล้วเนี่ยคุณแอนโดวันนี้เราดวงดีมากครับเปิดเจ็ดสิบโลได้เลยนะแบบอิ่มๆนะครับ ว่าแล้วว่ามันมีลางอะไรบางอย่างรู้สึกได้ว่าวันนี้ได้ stream ไม่นาน <laughs> อารมณ์ดีนะครับผม อ้าวสิบห้าเองก็หนีไปแล้ว <laughs> วันนี้เกมเร็ว มาแบบดวงดีจัดเปิดแป๊บเดียวได้เลยนะ ได้เบิ้ลด้วย โอ เอ็ม จี นะครับสวัสดีคุณเลดแอคด้วยนะครับ <laughs> stream แบบกองโจรนะครับวันนี้ ยังไงใครยังไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเผื่อจะมีเป็นบุญให้นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวหรอกปกติเกมมันได้ดวงดีขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ใช่มันเอาเราไปเยอะแล้ว คราวที่แล้วเราโหเก้าหมื่นเพชรเหลืออยู่สี่หมื่นนะครับหายไปครึ่งหนึ่งมีอันนี้แหละดวงดี เทพบอดูงานของ พี เอส ยังครับอุ้ยยังไม่ดูเลยครับมีงานอะไรเกมใหม่ออกด้วยเหรอเห็นแต่ Street Fighter คร่าวๆมันโดเล่นไหม เปิดง่ายสบายเพชรหวัดดีตีคุงนะครับ <laughs> คือแบบคนดูกูเพิ่งมาแต่กู <laughs> เปิดเรียบร้อยไปแล้ว ไงตีคุงเล่นไปเท่าไหร่ครับสำหรับตู้นี้นะครับเราไปดูผลโหวตจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่านะครับผม นี่นี่นี่ ถ้าดูหน้า live stream นะครับตอนนี้ทุกคนโหวตไว้ว่า โหวตไว้ว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น roll ฟรีนะครับผมทุกคนที่เปิดไปแล้วนะครับ กับบางคนที่ไม่ได้เล่นแต่อยากโหวตด้วย <laughs> แล้วก็ไม่เกินร้อย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งร้อยการันตีคนหนึ่งนะครับผมคุณมาริโอเน็ตนะครับผมโหวตกันสามคนเหงาๆนะครับ stream เรามาเร็วไปเร็วนะครับ คนรีบ ผมสนใจ อาร์ อี สี่ Remake อะครับ อาร์ อี Village แบบ วี อาร์ น่าสนใจเฮ้ยมี อาร์ อี สี่ Village เอ้ย Remake ด้วยเหรอ แอบเห็นคุณอันโดเล่นภาคเก่าอยู่ <laughs> น่าสนเดี๋ยวน่าจะได้เล่นครับ อาร์ อี นี่เล่นเวอร์ชันผมเล่นแต่เวอร์ชันรีเมคอะพูดตรงๆไม่นับผมสิไม่ได้ไอ้นี่สถิติมันนับไปแล้ว <laughs> เจ็บน้อยอยู่ครับวันนี้ไม่ค่อยมีน้องๆมาเปิด stream ด้วยนะครับเปิดหมายถึงเปิดกาชาในไลฟ์ด้วยนะเพราะว่าเขาตัดหน้าเราเปิดกันไปหมดแล้วอ่ะแล้วก็เจ็บกันไม่ค่อยเยอะด้วย ถือว่าเป็นตู้ที่ดีมาก เป็นมิตรกับผู้เล่นนะครับ
私の思いに反応して、精霊たちも楽しそうに舞っておりますね。
อืม ถ้าตู้ต่อไปคือเปโกลินปีใหม่เราก็ต้องมาเปิดใช่ไหม
主様もお楽しみいただけておりますか？
ถ้ามาตามตามข้อมูลตู้ต่อไปมันควรเป็นเบโกรินนิวเยีย มันต้องเปิดไหม <laughs> คาใจเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะครับ กลัวจะเกลียดเหมือนภาคต้นฉบับ แอชลี่น่ารักดี เอาแต่ภาคสี่มันสนุกไม่ใช่เหรอ มันเอาไปเยอะแล้วไง เขาโดนไปเท่าไหร่กันเขาไม่ยอมตอบด้วยนะตีคุงเขาบอกเบาอยู่ เดี๋ยวว่ากันนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่มาเร็วไปเร็ว <laughs> ตู้ต่อไปไตวายแน่ๆอย่าพูดอย่างนั้นสิมันเป็นลางนะครับ อืม โอเคครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่แวะกันมากับ stream กองโจรสั้นๆวันนี้ด้วยนะครับผมมาเปิด <laughs> ไม่คิดว่าจะสั้นขนาดนี้เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เรามาเล่นยูกิกันต่อนะครับตอนนี้มี stream ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับเวลาประมาณสองทุ่มนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ฝันดีครับฝันดีคุณอันโดนะครับผม ให้น้องโคกส่งทุกคนไปเข้านอนนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เพิ่งหวัดดีกันเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยพอพอ stream แบบไม่มีคนมาเปิดด้วยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะรวดเร็วนะครับ เลยต้องหาแบบ volunteer มาเปิดใน stream หน่อยนะเดี๋ยวแม่งไลฟ์สั้นเกินนะครับ ยังไงคราวหน้าอย่าลืมอย่าเพิ่งเปิดกันก่อนนะเตรียมเก็บมาเปิดเป็นเพื่อนกันหน่อยนะ ไม่ใช่เปโกะปีใหม่ตัวหน้าอ้าวกรรม ไม่แน่ใจแฮะจำ list ไม่ได้นะครับเดี๋ยวว่ากันนะ โอเคฝันดีทุกคนครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผม มีน้องปันเขาทักมาในช่องแชท inbox เขาบอกเขาโดนไปสามร้อย <laughs> เออแต่เราโดนไปเออเจ็ดสิบอ่ะน้องปันเอออืม สบายกระเป๋านะครับผมฝันดีแล้วเจอกันจ้า
ことを好きと言えたら楽なのかしらね。素直な言葉、素直な
นี่โหได้น้องคกมาแล้วทำหน้าปก stream แบบเคลื่อนไหวได้เลย ตอนแรกไม่มีไง <laughs> มีแล้วทำโหสวยเลย